เขามาไว้แล้ว ยายสิจับเขาให้ลง บั้งบักใหญ่ จังได๋
บั้งใหญ่แท้
กินเผาได้ คนเผา
คือว่าใส่กะทินำบ่
เอา ก็ให้เขาแล้วตัวเขาใส่
เขาใส่สลับกันบ่แม่นเด้
บ่ แม่บ่ใส่สลับดอก
เห็นในคลิปบ่ มันค่อยนัวค่อยถึง
เด้
เออ ใส่สลับกัน
เดี๋ยวเขาจักเครื่องก่อน
เขาจักน้อยสลับกันเรื่อยๆ เห็นไหม
เออ
เห็นเขาเฮ็ดในคลิปอ่ะ
เออ
พอก่อน ซ้ำมันก่อน
เออ น้ำกะทิพอบ่ คือสองบั้งพออยู่เด้เนาะ
เห็นเคยในคลิปเขาอ่ะ
ยายใส่น้ำกะทิสลับกันเบิ่งก่อน
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ในคลิปเด้ ยายบ่เคยใส่สลับเด้
ใส่สลับใส่อีก มันก็นัว มันบ่ถึง พอ เห็นในคลิปเขาใส่สลับกันจนเต็ม สลับไปสลับมา เออ
เดี๋ยวพันเสียบนี่ก่อน
คือเหี่ยบ่น่ะ
เหี่ยก็ซ่างมันแล้ว เหี่ยก็เหี่ยธรรมดาแหละเนาะ เหี่ยข้าวหลามก็เหี่ยจั่งซี้ตั๊ว ผู้ใดว่ามันบ่เหี่ย
ข้าวพอบ่เนาะข้าว
โอ้ย บ่อึดพุ้น มาไว้
เอา ใส่สลับกันอีกสักซ้อนเดียว ขอซ้อนเดียว เออ
มันสิตันแล้วตัวนี้ เอาแม่นเผาเทื่อเดียวโลดจังล่ะ
พอ
ข้าวสิบ่เหลือเยอะแยะติ
จักบั้งนะ
สองบั้ง สี่บั้ง พุ้นแหล้วเพิ่นให้มา บอกพ่อเอามาอีกก็ได้ตั๊ว เผาเทื่อเดียวมันแล้วโลด ตัดให้อีกจักบั้งอยู่ ก็น้ำกะทิหลาย ก็น้ำกะทิหลายเด้ ใส่เกลือแล้วเด้นี่ บ่มีแต่บักถั่วหั่นเด้ ใส่เกลือใส่น้ำตาลพร้อม
พอ กะว่ามันเต็มพอดีเลย
เออ เข้ามาหลายอยู่
เดี๋ยวกรอกก่อน กรอกก่อน เดี๋ยวผมใส่เรื่อยๆ
ใส่สิหลายเด้
เตี้ย
เต็มแล้ว
ได้เต็มแล้วบ่ เออ เอาใส่น้อยเดียวเต็มแล้ว
แม่บ่เอาน้ำผสมกับเด้นี่ กะทินี่
มันสิเต็มตัวน่ะ
เดี๋ยวขอน้ำผสมจักหน่อยนี่เด้อ มันสิบ่พอ นี่บั้งที่สองเด้อนี่เด้อ
บั้งแรกแล้วแล้วบ่
บั้งแรกแล้วแล้ว
คือบ่น้องานน่ะ
<laughs> สิบ่คือ ใจเย็นๆ ตัวเนาะ บ่แม่นเฮ็ดให้ทวนๆ ได้เนาะ เดี๋ยวจะฟ้าวเอาเข้าอีกจักหน่อยก่อน ก็เอากะทิลง บ่คือสิไปใส่ เคยเฮ็ดอยู่ แม่บ่เคยเอากะทิผสมจังซี่ล่ะ แต่ใส่เทื่อเดียว มึงว่ามันบ่เข้ากัน มึงเบิ่งในคลิปแม่นบ่
เออ ให้มันซึมก่อน
บ่คือสิไปไส คนเคยอยู่ แต่ว่ายายบ่เผา ยายเผาบ่เป็น ให้เป็นอยู่
ยันไหม้ล่ะ
โอ้ย ยายบ่ฮู้จักเผาดอก คนเผาบ่เป็น เสียบออก ขึ้นทางหน้าพี้แล้ว ยายสิเผาข้าวหลามแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ ตาเป็นคนเป่า อุ้ย อ้าว เอาเฮ็ดเอาเอง บัดนี้มันสิดันขึ้นได้บัดนี้ คันเผานี่ก่อน ยับไม้มาอีก เจ้าสิเผาปากก่อนน่ะ